ครับวันนี้ก็มาคุมคอมผ่านแท็บเล็ตกันนะครับ แท็บเล็ตจีน ดูนะครับคุมคอมผ่านแท็บเล็ตก่อนอื่นใส่ user ID 403 4 2 0 2 9เนี่ย รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะ หาพ่ออะไรแล้ววะมึง เดี๋ยวแป๊บนะครับอินเทอร์เน็ตอยากมีปัญหาแล้ว รำคาญ Wi-Fi มีปัญหาหรือไอสัตว์ แป๊บกับ Wi-Fi มีปัญหา เดี๋ยวรอแป๊บกับ Wi-Fi น่ามีปัญหา คุมคอมผ่านแท็บเล็ตนะครับ อะไรครับน่าจะได้เลยนะ โปรดรอขณะการเชื่อมต่อ โปรดรอขณะการเชื่อมต่อ ไม่สามารถได้ กรอกรหัสใหม่ครับ รับพ่อไหมเม็ด4 0 4 เฮ้ย ปิด 4 0 3 4 0 2 0 2 9เชื่อมต่อได้ไหมดูกัน ต่อไปก็ใส่ รหัส password นะครับ password ใส่ password 9 0 4เดี๋ยว 4 1 เสร็จ ต่อไปก็เชื่อมต่อแล้วครับ ดูครับ ผ่านแท็บเล็ต ดำเนินการต่อ ดูครับหน้าเหมือนเลยครับ กับที่คอมขึ้นเหมือนเลยครับ ต่อไปก็เป็นการเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลง โดยเราไม่ต้องแตะคอมนะครับดูนะครับ ไม่ต้องแตะคอม เราแค่เลื่อนในนี้ เตะไปเลย ดูครับ โฆษณาอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวแป๊บครับโฆษณากูแล้วเหียนจริงอ่ะ reload ครับ reload มันโฆษณาครับ นี่ครับ ขึ้นเหมือนกันเลยครับ จะเปิดเสียง เวลาจะเปิดเสียงนะครับเดี๋ยวครับอาลูกศรก่อนแป๊บ ขอเลื่อนนี้ออกก่อน เปิดเสียงนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวมันเยอะเกิน เปิดเสียงผ่านแท็บเล็ตครับนี่ เปิดเสียงผ่านแท็บเล็ต ต่อไปก็ปิดเสียงครับ นี่ครับสามารถปิดเสียงเปิดเสียงผ่านแท็บเล็ตได้เลยครับ มากไปกว่านั้นเดี๋ยวดูนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อ กล้องได้ด้วย เชื่อมต่อกล้องโน้ต เล็บท็อปได้ด้วย รู้สึกว่ามันจะหลุดเลยนะครับ ดูครับ ดูที่มุมไม่ดีครับ คุมคอมผ่านแท็บเล็ต ซูมไปดู นี่ครับจะเลื่อนเพลง เดี๋ยวขอปิดกล้องที่ตัวคอมก่อน ดูนะครับ เดี๋ยวจะคุมผ่านแท็บเล็ตให้ดู เดี๋ยวจะคุมผ่านแท็บเล็ตให้ดูครับ กดปิดเลย เลื่อนเอาเพลง นี่คุมผ่านแท็บเล็ตนะครับ ต่อไปก็ คีย์บอร์ด LI Linkin Park นี่ครับคุมผ่านแท็บเล็ตนะครับนี่ไม่ใช่ไม่มีคนนั่งเล่นเลยนะครับดูนะครับ ไม่มีคนนั่งเล่นเลยครับ ดูครับไม่มีใครนั่งเล่น มีแต่แมวนอนเอเรอยู่นี่ ไม่มีใครนั่งเล่นอยู่เลยครับ ดูครับ ไม่มีใครนั่งเล่นคอมเลยนะครับ ต่อไปก็คุมผ่านแท็บเล็ต แป๊บกับตัวสับเข้า โอ้มันตาย ดูครับมันเดี๋ยวคุมคอมผ่านแท็บเล็ต ต่อไปก็ นี่ ดูที่ลูกศรนะครับ มันเลื่อนไปเองไง ไปเปิด Linkin Park ดีกว่า ดูที่เลือดซ้อนครับมันเลื่อนเอง เปิด Linkin Park ไปเลย ดู ไม่มีใครนั่งเล่นอยู่นะครับดูครับ ไม่มีใครนั่งเล่นมีแต่แมวนอนอยู่
I'ma be that nail in your coffin, saying that I softened. I was ducking down to reload, so you can save your petty explanations. I don't have the patience
แล้วก็เปิดเสียง
saying I know you wanna let your pride and your ego talk To me, no, that is not the way I get down. And look at how you lose your composure.
เปิดผ่านแท็บเล็ต
Show you
เปิดเสียงผ่านแท็บเล็ตครับ
sound. What is it you want me to tell you? I'm not the failure. I would rather live and let be. But you came with the right kind of threat to push me to let you. No, you can't intimidate me. You wanna disrespect me so clearly. Now you better hear me. That is not the way it goes down. You did it to yourself and it's over. Now let me show you exactly how a breaking point sounds.
เปิดได้ดังกว่านี้นะครับ ปิดเสียงหน่อย ปิดเสียงครับ ปิดเสียงต่อไปก็เปิดเสียงได้เปิดเสียงผ่านนี้ได้เลย ปิดเสียง เปิดเสียงได้ เลื่อนมานี้นะ แตะหนึ่งทีครับ เพลงมันจะขึ้นเอง ดูครับเพลงมันจะขึ้นเอง เพลงมันจะขึ้นเอง สุดยอดไหมทีนี้ ถ้าใครจะทำฝึกได้ เอาโฆษณาออกนะ เปิดเสียงปิดเสียงผ่านแท็บเล็ตได้เลย ดูครับเปิดเสียงนะเปิดเสียงผ่านแท็บเล็ต ปิดเสียงครับปิดเสียง ปิดเสียงเปิดเสียง ปิดเสียง เปิดเสียง ปิดเสียง เปิดเสียง ปิดเสียงครับ ปิดเสียงเปิดเสียง
I wanted to fix this, but couldn't stop from tearing it down. And you were there at the turn, caught in the burning.
นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการคุม คอมผ่านโทรศัพท์กับแท็บเล็ตครับ เป็นการคุมคอมโทรศัพท์ กับ คุมคอมผ่านแท็บเล็ต เคยจะ โหลดแอปไปทดสอบได้นะครับ TeamViewer แอป TeamViewer แล้วก็โหลดโปรแกรม เข้าคอมพิวเตอร์ TeamViewer โปรแกรมนะครับโหลดติดตั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ ติดตั้งในเดสก์ท็อปแล้วก็ ใส่ตามรหัสตามที่ รหัส ที่โปรแกรมบอกตอนนั้นก็เล่นได้นะครับ อันนี้ก็จบนะ